ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนทฤษฎีกันไปแล้วหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจนะครับจากนี้เราจะเข้าสู่การเรียนการปฏิบัติครับไม่ว่าจะเป็นการวางมือแล้วก็การกดโน้ตบนคีย์บอร์ดแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนปฏิบัตินะครับผมคุณครูมีอะไรอยากจะแนะนำเด็กๆนิดนึงครับสำหรับเด็กๆที่กังวลว่า หนูไม่มีคีย์บอร์ดหนูจะเรียนยังไงนะครับเราสามารถทำคีย์บอร์ดจำลองขึ้นมาแทนได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีคีย์บอร์ดอยู่บ้านนะครับหรือใครอยากจะหาซื้อเพิ่มก็ให้ไปปรึกษาคุณครูที่นักเรียนเรียนดนตรีอยู่ที่โรงเรียนได้เลยครับผม ครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องรู้ก็คือในนิ้วของเราเนี่ยจะมีตัวเลขกำกับครับผมเวลาเราเรียนคีย์บอร์ดหรือเรียนเปียโนนะครับนิ้วแต่ละนิ้วมันจะมีตัวเลขของมันครับผมคุณครูจะเอาให้ดูตอนนี้นะครับทุกคนยกมือขึ้นมาตามครับ นิ้วแรกนะครับนิ้วโป้งแทนด้วยเลข1ครับ นิ้วต่อมานิ้วชี้แทนด้วยเลข2ครับ นิ้วต่อมานิ้วกลางแทนด้วยเลข3ครับ นิ้วนางแทนด้วยเลข4และสุดท้ายนิ้วก้อยแทนด้วยเลข5ครับผมทั้งสองมือเหมือนกันนะครับนิ้วโป้งคือเลข1นิ้วชี้คือเลข2นิ้วกลางคือเลข3นิ้วนางคือเลข4นิ้วก้อยคือเลข5ทวนอีกรอบนะครับ1 2 3 4 5หลังจากที่เราทราบเรื่องตัวเลขกับนิ้วมือไปแล้วนะครับต่อไปเราจะไปดูวิธีการวางมือนะครับจะเป็นยังไงงั้นต่อเลยครับครับสำหรับการวางนิ้วมือบนคีย์บอร์ดนะครับเราจะต้องวางในตำแหน่งโน้ตที่ถูกต้องนะครับ นิ้วโป้งเราจะวางที่ตัวโด นิ้วชี้วางที่ตัวเล นิ้วกลางวางที่ตัวมี นิ้วนางวางที่ตัวฟา นิ้วก้อยวางที่ตัวซอนครับอีกรอบนะครับดูอีกทีนะครับทำตามช้าๆนิ้วโป้งวางที่ตัวโด นิ้วชี้วางที่ตัวเล นิ้วกลางวางที่ตัวมี นิ้วนางวางที่ตัวฟา นิ้วก้อยวางที่ตัวซอนครับ เด็กๆหลายคนอาจจะสงสัยหรืออาจจะมีปัญหาว่าบนคีย์บอร์ดหรือบนแป้นคีย์บอร์ดของพวกเราเนี่ยไม่มีตัวอักษรโดเรมีติดอยู่นะครับอ้าวแล้วเราจะหาตัวโดได้ยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับให้เด็กๆตามหาลิ่มสีดำก่อนครับเด็กๆมองเห็นลิ่มสีดำไหมครับ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเห็นนะครับเด็กๆจะเห็นว่ามันจะแบ่งไว้เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มแรกนะครับจะมีอยู่2ลิ่มนะครับ กลุ่มที่2จะมี3ลิ่มนะครับผม เห็นไหมครับดูอีกทีนะครับดูกลุ่มนี้นะครับจะเห็นว่ามีอยู่2ลิ่มนะครับนับพร้อมกัน1 2ต่อไปกลุ่มต่อไปจะมี1 2 3ตำแหน่งของตัวโดนั้น จะอยู่ที่ข้างลิ่มสีดำ2อันครับด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับผม ถ้าเราเจอลิ่มสีดำ2อันเราสามารถเจอตัวโดได้เลย ครับผมหลังจากตัวโดก็จะเป็นตัวเร มี ฟา ซอนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเริ่มต้นที่ลิ่มสีดำ3อันนะครับข้างลิ่มสีดำ3อันแสดงว่าโน้ตตัวนั้นไม่ใช่ตัวโดนะครับตัวโดจะต้องอยู่ที่ลิ่มสีดำ2อันเท่านั้นเราลองมาไล่กันดูอีกทีนะครับ โด เร มี ฟา ซอนครับผม